กลับมากันต่อในเบรกที่สามของรายการวันนี้การแถลงข่าวมีหลายรายการ <laughs> จากสน.ทองหล่อก็มีนะคะ ก็เรื่องของการไปกู้ยืมเงินสองล้านแล้วก็ในวันเวลาเดียวกันก็จะมีห่างกันไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนักข่าวคงวิ่งไม่ทันหรอกแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะสุขุมวิททองหล่อเนาะนะคะของนายณภัทรนะคะแต่ก่อนอื่นฝากไปด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะร่างกายของเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็เสื่อมตามสภาพนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเราก็ต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อเสริมร่างกายของเราเนี่ยเสริมเซลล์ต่างๆให้มันต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้มีทั้งภูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะสำหรับ เอ็น เค นะคะใครที่เป็นเบาหวานโรคปอดความดันนะคะสามารถทานได้หนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์เดิมเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ มากันที่เมื่อวานนี้นะคะมีการร่อนจดหมายไปตามสื่อใหญ่ๆทุกสื่อเลยนะคะกับการที่จะเตรียมแถลงข่าวนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของปูกับหารที่สิบสี่เนาะคิดว่าน่าจะคุยกันถึงสิบห้ากว่านะคะแล้วก็นักข่าวคงต้องแยกเป็นสองกองนะคะสำหรับพระเอกนะคะพระเอกชื่อดังน้องนายณภัทรนะคะ พร้อมตอบแล้วปมข่าวลือเลิกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะแล้วก็สถานะล่าสุดนะคะล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคุณผู้ชมนะคะโดยได้ร่อนจดหมายเชิญสื่อมวลชนร่วมสัมภาษณ์นะคะในวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะคะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งคาดว่าน่าจะกลายเป็นการตั้งโต๊ะเปิดใจถึงข่าวลือที่มีคนบอกว่าทั้งคู่เลิกลากันแล้วจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เพราะกระแสสังคมตอนนี้ก็จับตามองกันอยู่นะคะขณะที่สาวใบเตยไอสาวใบเฟิร์นจะบอกสาวใบเตยว่ะสาวใบเฟิร์นนะคะก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันหลังกองละครทองประกายแสดนะคะทางด้านช่องวันสามสิบเอ็ดก็ได้ร่อนจดหมายออกอย่างเป็นทางการว่าในวันที่สิบเอ็ดนะคะกรกฎาคมนะคุณผู้ชมนะคะสาวใบเฟิร์นซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังให้สัญญาไว้เมื่อวันก่อนนะคะว่าครั้งหน้านะคะครั้งหน้านะคะ อ่ะแล้วก็จะคุยกันยาวๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะวันที่สี่จะเป็นนายณภัทรวันที่สิบเอ็ดจะเป็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคุณผู้ชมนะคะการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เราก็ตอบไม่ได้นะว่าเขาเลิกกันหรือไม่เลิกแต่ขออย่าให้เลิกกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ก็เป็นอย่างไรก็ต้องรอฟังจากปากหนุ่มนายที่จะออกมาพูดเป็นคนแรกกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะ ต้องรออย่างเดียวนะคะบ่ายๆเย็นๆก็น่าจะรู้แล้วค่ะว่าสรุปแล้วเลิกหรือไม่เลิกนะคะ ล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะมีปาปารัสซี่มือดีนะคะคุณผู้ชมนะคะไปแชะนะคะภาพหน้าคล้ายนะคะหนุ่มวินนะคะเมธาวินนะคะเป็นหนุ่มหล่อนะคุณผู้ชมนะคะหล่อมากๆเลยค่ะน้องคนนี้จริงๆมีหลายภาพมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะควงนางเอกสาวดาวรุ่งช่องสามกลายเป็นประเด็นร้อนกลางดึกนะคะเมื่อมีมือดีปล่อยภาพปาปารัสซี่นะคะ พระเอกหนุ่มซีรีส์วายผู้โด่งดังนะคะไปเที่ยวช้อปปิ้งที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะโดยมีภาพถูกปล่อยออกมาชาวเน็ตก็ต่างถกกันว่าหนุ่มในภาพเนี่ยหน้าละไม้คล้ายพระเอกหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์วายก็คือวินเมธาวินและสาวที่ไปด้วยก็หน้าคล้ายนางเอกดาวรุ่งอย่างน้องหลิงหลิงนะคะซึ่งเมื่อดูภาพถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็ระบุว่าเป็นทั้งคู่แฟนคลับของทั้งคู่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะโดยส่วนใหญ่จะแสดงความคิดเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันจริงเอาละมึงแต่เรื่องนี้ก็ต้องรอฟังทั้งคู่มาเปิดใจกันด้วยนะคะถ้าเกิดคบกันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกเนาะเพราะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรแล้วก็อายุก็น้องเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะเนาะ เขาคบกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่เต๋าบอกเลยแล้วเขาถ้าเกิดน้องคนนี้ใช่ไหม เป็นแฟนกันก็น่ารักดีค่ะคนเราเขาก็ต้องมีแฟนเนาะมนุษย์เนาะ ดาราพระเอกเขาก็เป็นปุถุชนคนทั่วไปมีเลือดเนื้อเชื้อไขเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเจอคนถูกใจเขาก็ต้องอยากได้เป็นแฟนคุยกันจีบกันเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะพี่เต๋ามองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเป็นแฟนกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่เห็นบรรดาแฟนคลับใน TikTok ก็บอกว่าคบกันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคบกันจริงๆก็ขอให้ทั้งคู่รักกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเรียกว่าหนุ่มวายอีกหนึ่งคนเนาะน้องไบรท์ใช่ไหมวชิรวิชญ์ก็ไปเปิดตัวแฟนสาวใช่ไหม เออเขาก็เปิดตัวผู้ชายอะกับผู้หญิงอะมันเป็นของคู่กันอะเออเป็นเรื่องปกติไหมอะพี่เต๋ามองอย่างนั้นนะคะพี่เต๋ามองว่ามันไม่ได้เสียหายเนาะน้องวินเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ต้องมีรักเนาะมีความรักนะคะมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต๋าก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะซึ่งมนุษย์ทั่วไปเขาก็เป็นกันหมดนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูเซลล์ของคุณให้กลับมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมีผู้ข้าวเคอร์ซิตินนะคะที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูนะคะโรคปอดรูมาตอยด์เบาหวานความดันลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ